สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนั่นเองนะครับ การใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นการ เปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีรู้จักการใช้คอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีนั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้วิธีการเปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีนั่นเองนะครับโดยมีวิธีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับเรื่องของการเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดคอมพิวเตอร์นั้น เราต้องตรวจสอบดูก่อนว่า ปลั๊กไฟของตัวของคอมพิวเตอร์นั้นได้เสียบกับ ไฟในบ้านของเราหรือยังนะครับ จากนั้นก็มาสู่ขั้นตอนที่1นะครับ ก็เรื่องของ เราก็เริ่มเปิดปุ่ม CPU ที่คอมพิวเตอร์นะครับ สัญลักษณ์ของปุ่มเปิดปิดนะครับ ก็จะมี เป็นเหมือนกับ เลข0กับเลข1นะครับ หมายถึงสัญลักษณ์ของการเปิดปิดนั่นเองนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นี่คือลักษณะของปุ่มที่ใช้ในการเปิดแล้วก็ปิดนะครับ จากนั้นเมื่อกดปุ่มเปิดที่ CPU แล้วนะครับ ก็ไปกดปุ่มเปิดที่จอภาพนะครับ อันนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนั่นเองนะครับ แต่ส่วน พวกคอมพิวเตอร์ประเภท all in one เอ่ย ประเภทโน้ตบุ๊กเอ่ยนะครับ เราจะเปิด แค่ปุ่มเปิดปิดแค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นนั้นมันเชื่อมต่อกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของการปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะปิดคอมพิวเตอร์นั้นเราจะต้องแน่ใจได้ว่า เราออกจากโปรแกรมต่างๆ ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับ ออกจากโปรแกรมที่ใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มสู่ขั้นตอนของการปิดคอมพิวเตอร์กันนะครับ ก็ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ ไปคลิกที่แถบ Windows นะครับ ที่อยู่มุมขวาด้านล่างเลยนะครับนี่ นะ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 ก็เลือกที่ปุ่ม power นะครับ สัญลักษณ์เหมือนกับปุ่มเปิดปิดเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ปุ่ม power นั้นก็ใช้ในการเปิดปิดเช่นกันนะครับ แต่ถ้าอยู่ใน Windows นั้นก็ใช้ในการปิดคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็เลือกที่คำสั่งนะครับ คำสั่งคำว่า shutdown นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ให้คอมพิวเตอร์นั้นทำการ ปิดเครื่องนะครับ สังเกตได้จาก ไฟที่ตรงของเคส CPU ดับหรือยังนะครับ หรือว่าจอภาพ ดับสนิทหรือยังนั่นเองนะครับ ก็เป็นการ ดูว่าคอมพิวเตอร์ของเรานั้นได้ปิด เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ ไปกดปิดที่ปุ่มจอภาพนั่นเองนะครับ นะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ 4 ส่วนขั้นตอนที่ 4 นี้ นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่า All in One นั้นก็ เราไม่จำเป็นต้องไปกดปุ่มเพิ่มอะไรนะครับ ให้จบในขั้นตอนที่ 3 ก็พอนะครับ อาจจะเป็นขั้นตอนที่ 4 ถ้าสมมติโน้ตบุ๊กก็อาจจะเป็นการพับหน้าจอ เก็บไปนั่นเองนะครับ ส่วน คำศัพท์ในวันนี้นะครับ ก็เป็นคำว่าคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็หมายถึงอุปกรณ์ที่ช่วยในการ จัดการกับข้อมูลแล้วก็อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ นั่นเองนะครับ กิจกรรมในของครูแชมป์ในวันนี้ก็จะมี activity 1.3 นะครับ เรื่องของการ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับ บอกวิธีการปิดเปิดคอมพิวเตอร์ที่ถูกวิธีนะครับ โดยเขียนตัวเลขลงในช่องวงกลมนะครับ ว่าขั้นตอนที่ 1 ควรเป็นอะไรนะครับ จากนั้นก็นำเอารูปภาพเนี่ยนะครับ มาเขียนเป็นข้อความนั่นเองนะครับ อย่างเช่นรูปที่ 1 เป็นรูปถอดปลั๊กนะครับก็ให้เสียบปลั๊กนะครับโทษที เสียบปลั๊กนะครับ ก็เสียบปลั๊กคอมพิวเตอร์นะครับขั้นตอนที่ 1 นะครับ ก็ดูนะครับ อย่างเช่นการปิดคอมพิวเตอร์ก็ขั้นตอนที่ 1 ก็อาจจะเป็น 1นะครับ ก็ ปิด โปรแกรมที่ใช้งานทั้งหมดนะครับปิดโปรแกรมทั้งหมดที่ใช้งานอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น 1 2 3วันนี้ก็เอาจากในรูปมาเขียนนะครับ เหมือนที่ครูแชมป์ได้อธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับกิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีครับ